ผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 22-27 สิงหาคม 2564 ค่ะ ลูกจ้างยื่นคำร้องคร.7 ด้วยตนเองจำนวน 16 ราย ได้แก่เรื่อง ค่าจ้าง ค่าล่วงเวลาในวันทำงาน ค่าชดเชย ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และเงินประกัน ช่วยเหลือลูกจ้างที่ยื่นคำร้อง และมีนายจ้างจ่ายเงินให้แก่ลูกจ้างจำนวน 8 ราย รวมสิทธิประโยชน์ 329,178 บาท 72 สตางค์ ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงานเข้ามาปรึกษาด้วยตนเองจำนวน 15 ราย ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงานทางโทรศัพท์จำนวน 47 รายค่ะ วันที่ 26 สิงหาคม 2564 พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 5 เข้าตรวจสภาพการจ้างการทำงานที่สำนักงานใหญ่เครือบริษัทฟู้ดแพนด้า ปรากฏว่าสำนักงานดังกล่าวปิด จึงมีหนังสือเชิญพบบริษัทให้ไปพบพนักงานตรวจแรงงานในวันที่ 30 สิงหาคม 2564 ค่ะ เจ้าหน้าที่นำหนังสือเชิญพบให้นายจ้างบริษัทเอเจนต์ 168 จำกัดไปพบ เพื่อทราบข้อกล่าวหากรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าชดเชย พบว่าไม่มีผู้รับจึงปิดหนังสือตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ สรพ.5 ให้ความร่วมมือกับสำนักงานประกันสังคมดำเนินการให้สถานประกอบกิจการยื่นรับสิทธิมาตรการเยียวยาตามมาตรา 33 ค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากสรพ.5 ด้วยนะคะ